การเมืองการเมืองกับครอบครัว เราจะ ชอบใจคนที่จะต้องมา
ติดนานยังพี่ตรงเนี้ย
อ่าสองเดือนแล้วครับ
อืมแล้วมีป้ายใหญ่ด้วยใช่ไหมพี่เดี๋ยวมี
อืมใช่
อ๋อ แล้วแถวนี้มีติดแบบนี้อีกไหมพี่
มีแต่ไม่ได้ติดรั้วบ้านนะติดบนถนนนะครับ
อืมแค่ติดแค่นี้เลยโดนโดนนี่เลยอืม
ไม่เกี่ยว
อืม
ให้เขาสบายใจเดี๋ยวโทรถาม
อืม
ชลประทานนะเอ้ยเขา
อ๋อพี่จะตั้งเครื่องตรงนี้นะ
เขาไม่ให้วิทย์ก็เลยต้องเก็บก่อน
อืม
เราไม่มีงบประมาณเราเนี่ยเราทีมคนรักปทุมเนี่ยเราก็พยายามรวบรวมเงินจากผู้บริจาคเนี่ยเอาไปตั้งเครื่องสูบน้ำจากคลองหลักเนี่ยเอาเข้าไป
ครับ
ถูกไหมฮะคลองย่อยเพื่อให้คนเขาสูบน้ำต่อแล้วก็ประสานผู้ใหญ่บ้านกำนันทั้งหมดว่าให้ประสานกับชาวบ้าน
ครับ
ให้ตั้งเวลาในการที่สูบไม่ได้ต่างคนต่างสูบ
ครับ
พอเราสูบเข้ามาทีหนึ่งก็ตั้งเวลาเฉลี่ยกันไป
ครับ
นะครับอันนี้เราก็แก้ปัญหาไปผมเชื่อว่าแก้ไปได้เยอะแล้ว นะขณะที่เราไม่อยากไปว่าหน่วยงานของรัฐใครก็ตามที่รับผิดชอบ
ครับ
แต่ความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนเนี่ยมันคอยไม่ได้หรอก
ครับ แล้วเมื่อเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ท่านรู้สึกยังไงครับกับ
โอ้ผมว่ามันเป็นเรื่องของตัวบุคคลนะ นะครับอย่างกรณีคุณเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคุณทำแบบเนี้ยนะฮะถ้าติดป้ายชื่อผมแล้วคุณไม่เขาสูบน้ำเฮ้ยผมว่ามันแบบนี้ผมว่ามันทุเรศอ่ะ จากการที่คุณอย่าไปเป็นเลยเจ้าที่ของรัฐนะไม่พอใจผมก็มามากับผมเลยผมไม่ได้กลัวคุณหรอกแต่อย่าไปรังแกชาวบ้านเขา
ครับ
แล้วเขาติดหน้าบ้านเขาไม่ได้ไปติดหน้าบ้านคุณ
ครับ
นะเขาติดรั้วบ้านเขาหน้าบ้านเขาเขาไปติดหน้าบ้านคุณหน้าบ้านพ่อแม่คุณหรือเปล่า
ครับ
เออมันไม่ใช่
ครับ
นะ
ได้ โอเคครับ เรื่องไหมครับ
ไม่ทราบผมไม่ทราบรายละเอียดนะ
ครับ
นะแต่หมายว่าถ้าเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหรือผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
ผู้ใหญ่บ้าน
ซึ่งถ้าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเป็นคนของรัฐเนี่ย
ครับ
แล้วไปทำแบบนั้นน่ะผมว่าไม่ควรอยู่ในหน้าที่ไม่ควรอยู่ในตำแหน่งนี้หรอก
ครับ
นะชาวบ้านเขาเดือดร้อนนะเขาทัดเทียมกัน
ครับ
นะถ้าคุณไม่ชอบผมคุณก็มาด่าผมแต่อย่าไปลงกับชาวบ้าน
ครับ
นะก็ฝากฝากบอกด้วยแล้วกันถ้าผู้ใหญ่บ้านคนนั้นน่ะถ้าเขาไม่ชอบผมก็มาด่าผมเลย
ครับ
นะแต่อย่าไปทำกับชาวบ้านที่เขาเดือดร้อนเรื่องน้ำ
ครับ
คนอื่นคุณให้เขาสูบน้ำได้แต่บ้านนี้ที่เขาติดป้ายคนรักปทุมแล้วคุณไปห้ามเขาผมว่าอย่างนี้มันไม่ไหวหรอกหรือคุณได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาคุณมาป่ะ
ครับ
ฝากไปแล้วกัน
ครับ
นะฮะถ้าแต่ถ้าผู้บัญชาเขาสั่งมาก็เรื่องผู้บัญชาเขา
ครับ อ่า
แล้วเนี่ยมันมันไม่เหมาะสำหรับการเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
ผู้ใหญ่บ้านคือเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ครับ
นะครับ คือจะดูแลใครชอบใครไม่ชอบใครมันอยู่ในใจของตัวเองอยู่แล้ว
อืม
นะไม่ใช่ออกมาอย่างนี้นะบ้านไหนติดป้ายนะพลตำรวจโทคำรณวิทย์คุณต้องให้เขาเอาออกนะจริงๆเนี่ย ความรักความเกลียดมันอยู่แต่ละคนกันนะครับ คุณมีหน้าที่นะครับ ดูแลความทุกข์สุขของประชาชนอยู่แล้ว คุณก็อำนวยความสะดวกเขาไม่ใช่ว่าเอ้ยเขาติดปุ๊บเนี่ย คุณไม่ให้เขาติดห้ามเขาติดเนี่ย คุณไม่มีหน้าที่ห้ามเขา และเขาจะสูบน้ำเนี่ย ยิ่งหนักใหญ่นะคุณไม่ให้เขาสูบน้ำนะเข้าสวนเข้านาก็เนี่ยผมว่าไม่ใช่นะข้าราชการที่ดี บอกคนอย่างเงี้ยไม่เหมาะที่จะเป็นผู้ใหญ่บ้านด้วยซ้ำ
ท่านครับเพิ่มเติมนิดหนึ่งกรณีที่เริ่มภัยแล้ง ภัยแล้งที่ผ่านมาเนี่ยท่านได้